ส่งงานตัดผ้าปาเต๊ะนะคะ ผ้าตัวนี้ลูกค้าเลือกผ้าอินโดมาตัดนะ เป็นผ้าพันปาเต๊ะอินโดนะราคา 300 บาทนะ ลูกค้าสั่งตัดอัดกาวค่าตัดจะอยู่ที่ 500 บาทนะคะ สวยมากลายนี้นะคะ เป็นลายช่อมงกุฎดอกไม้นะ ไปดูสีกันเลยค่ะลายช่อมงกุฎนะคะ สีแรกนะคะ เป็นดำปลายเขียวนะคะดำปลายเขียวนะ สีแรกนะ ผ้าตัวนี้กว้าง2เมตร20เซนติเมตรเป็นผ้าพันปาเต๊ะอินโดสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลือง ใครชอบสีอะไรก็สั่งสีได้เลยนะ สีเหลืองนะ สีที่สอง สีที่สามเป็นสีแดงค่ะ สีแดง สีแดงสวยมากนะคะ สีแดงนะ สีแดงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนะ ต่อไปนะคะเป็นสีเขียวที่ลูกค้าสั่งตัดนะ เราเรียกว่าเขียวมิ้นท์แล้วกันเนาะ สีที่ลูกค้าสั่งตัดเมื่อกี้ก็คือสีเขียวมิ้นท์นะสวยมากเลยค่ะ สีที่ลูกค้าสั่งตัดนะ ต่อไปจะเป็นเขียวไมโลค่ะ เขียวไมโล สีสุดท้ายนะเป็นเขียวไมโล สวยมาก ซ้ำค่ะอันนั้น จ้าเขียวไมโลนะ สั่งกันเข้ามาได้เลยราคา 300 บาทเป็นผ้าพันกว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ อย่าลืมดู EP ตรงนี้นะ ตรงนี้นะตัวแดงๆนะ จะได้ผ้าที่ตรงตามที่ต้องการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ